สวัสดีจ้า วันนี้แซ่บแบบมัมจะพาคุณมาทาน องุ่นลูกโตๆ เห็นไหมคะ โอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เป็นองุ่นของอิตาลีนะคะ ที่ติ๊กซื้อมานะ ไปเก็บมาจากห้างอีกแล้วนะคะ จากห้างนะคะ นี่ค่ะองุ่นลูกโตๆ นะคะ ติ๊กซื้อมาวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะจ๊ะ มันจะหวานอร่อยเหมือนคำโฆษณาของเขาที่เขียนไว้ข้างกล่องหรือเปล่านะคะ เนาะ ไปค่ะ ไปลองกินองุ่นอิตาลีกับติ๊กเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆ องุ่นเขียวอิตาลีนะ จำชื่อพันธุ์บ่ได้จ้า ต้องขอประทานอภัยด้วยจ้ะเด้อ ไปค่ะ ไปกินด้วยกันเลย สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาอีกแล้ววันนี้ วันหยุด วันหยุดไม่ได้ไปทำงานค่ะ เมื่อเช้านี้ไปเก็บองุ่นมา นี่ เก็บจากในห้างเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ไปในสวนนะคะ เก็บในห้างค่ะ สไตล์ติ๊กนะจ๊ะ มารีวิวองุ่นของอิตาลีนะจ๊ะ องุ่นเขียว แต่ติ๊กจำชื่อไม่ได้ ขอประทานอภัยค่ะ แต่เขาเขียนไว้ข้างกล่องว่าเป็นของอิตาลีแล้วก็หวานกรอบนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหม พวงโตๆ เลย เห็นไหมคุณ มาค่ะ มากินองุ่นนำกันมื้อนี้ ไป คำแรก สิลองให้เบิ่ง เอาเม็ดใดดีคะ เม็ดใด มันใหญ่ไปเบิดค่ะ เบิ่งติล่ะ ใหญ่กว่าหน้าติ๊กอีก เบิ่ง อ๋อ โอเค เอาเม็ดนี้นะคะ หวาน สมกับที่เขียนไว้ค่ะ นะ พวงนี่ ติ๊กซื้ออยู่ 3.2 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ 3.2 ออโรนะจ๊ะ เห็นบ่ ดูเม็ดเขาค่ะ ไม่มีเม็ดนะคุณ ไร้เม็ดนะจ๊ะ ไร้เม็ดนะจ๊ะ นี่ค่ะ แซ่บ ไปหาซื้อมากินเด้อค่ะเด้อ ของอิตาลีค่ะ ไม่งี้แต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งติล่ะ พวงเนี่ย พวงนี้นะคะ คุณเห็นไหม ติ๊กเป็นคนมักกินองุ่นนะคะนะ มาค่ะ พี่น้องป้องปาย มากินผลไม้นำกันมื้อนี้เบิ่งนะคะ แซ่บ หวาน ดูค่ะ บ่ได้มีไมค์ติดนะคะเลยบ่ได้ยินเสียงกรอบกรุบกรุบ เนาะ ใหญ่กว่าหน้าเขาอีกมั้งนะ พวงนี้บ่ทันเบิดนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเขานะติ๊กไม่ได้เอามีดมานะ ไม่เป็นไร เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็มหน้า เดี๋ยวนะคะ ติ๊กไม่ได้เอามีดมา นี่เขาจะไม่มีเม็ด เห็นไหม ไม่มีเม็ดเลย ฉ่ำมาก หวานอร่อยกรอบ นี่ค่ะ ไม่มีเม็ดเลย ของอิตาลีว่าซั่น ไปเห็นมาเรียงกันอยู่ มันจะมีอิตาลี ออสเตรเลีย นู่นนี่นั่น เยอะแยะ แต่ว่าตัวนี้ถืกใจเม็ดเขียวใหญ่ๆค่ะ มา แซ่บหลาย ถืกใจมาก มันจะแทงตาจักหน่อยเนี่ย <laughs> ดูค่ะ <laughs> ถือสาด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวกินองุ่นของอิตาลีให้ดูองุ่นเขียวนะคะ เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้จะขอลาไปก่อน แค่มาโชว์นิดๆ มารีวิวให้ดูหน่อยๆนะคะ มากินนำกันค่ะ ค่ะ องุ่น องุ่น เลิศมาก พวงเนี้ย องุ่นจ้า กินแล้วก็ไป บ๊ายบายนะคะทุกท่าน